ไงทุกคน ฉันสัญญาไว้แล้วกับพวกเธอว่าอาจจะทำอะไรสนุกๆกัน แต่ก่อนอื่นเรามาเล่นเอมม่าและมิรันดากัน ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วจริงๆ ไปกันเลย ก็ตามนั้นแหละ ยิ่งกว่านั้นฉันเลือกปุ่มดีๆแล้ว ว้าวเบื้องหลังมันมีพริกร้อนๆอยู่ด้วยละ ฉันไม่แน่ใจนะว่าเธอจะชอบมันน่ะ แต่เธอก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้ว เมื่อเลือกไปแล้วน่ะ อะไรกันเนี่ย เอาไม่นะ พริกเผ็ดจริงๆเหรอ พอกันทีฉันไม่อยากกินมัน จะได้เป็นไงกันดีเนี่ย ไม่รู้สิ เธอน่าจะลองดูนะ ฉันไม่แน่ใจว่ามันเป็นไอเดียที่ดีไหม ฉันคงไม่มีทางเลือกแล้วสินะ อืมฉันรู้สึกร้อนๆขึ้นมาแล้วล่ะ นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย แต่ก็นะเธอทำได้ดีมาก ทำได้ดี มิรันดา เธอเป็นยังไงบ้างล่ะ ฉันได้เลือกปุ่มแล้วล่ะ เก่งมาก ฉันน่าจะให้รางวัลเธอสักหน่อยนะ แต่ถ้าเป็นช็อกโกแลตล่ะ มันน่ากินมากเลยใช่ไหม ฉันปฏิเสธไม่ได้เลยล่ะ ฉันอยากเอาเข้าปากเองด้วยซ้ำไง นี่เธอลืมอะไรไปหรือเปล่า เอิมเลิกเสียเวลาได้แล้ว ช็อกโกแลตเป็นของเธอ ฉันจะเอาให้เธอไปเลย โอ๊ย หัวฉัน มันคืออะไรอะ ว้าว ช็อกโกแลต เป็นเซอร์ไพรส์ที่ดีมากเลย ฉันเลือกได้ถูกจริงๆ สัญชาตญาณของฉันไม่เคยพลาด ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมในนี้มันร้อนจังเลย ว้าวเทอร์โมมิเตอร์มันสูงมากเลย แม้แต่ช็อกโกแลตก็ละลายด้วย คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ถ้าฉันจะเปิดแอร์นะ มิรันดาเหลืออีกนิดนึงนะ นี่เป็นของเธอแล้ว อะไรกันเนี่ย นี่มันไม่เหมือนช็อกโกแลตสักนิดเลย โอ๊ย ตาฉันมองไม่เห็นเลย นี่มันเกินไปแล้วนะ ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ชอบเท่าไหร่นะ ไม่สักนิด แต่มันไม่ใช่ความผิดของฉันนะ เพราะเอมม่ากำลังติดไฟต่างหากละ เราต้องไปรีบช่วยเธอแล้ว แล้วฉันจะเอาน้ำมาจากไหนนั่นเนี่ย นึกออกแล้ว มีน้ำอยู่ถังไง หวังว่ามันจะพอดับไฟได้นะ น้ำ เฮ้ย ในที่สุด เย้เขายังชั่วนะ ฉันรู้สึกดีขึ้นตั้งเยอะเลย ดีจังที่ทุกอย่างจบลงด้วยดีอะ ถึงเวลาของรอบที่สองแล้วล่ะ มิรันดา เรามาเริ่มจากเธอกันเลย ได้เสมอ เรียบร้อย ความกล้าของเธอทำให้ฉันมีความสุขตลอดเลย เอาล่ะ ฉันจะทำยังไงดีกับเครื่องสำอางพวกนี้นะ แต่ฉันหวังว่าเธอจะรู้นะ ว้าว มีหลายอันเลย เจ๋ง ยังมีอีกอย่างนะ โยนลงมาเลย ฉันรอรับอยู่ ว้าว นี่มันคือกล่องเครื่องสำอางนี่ ฉันรักการแต่งหน้าที่สุดเลย เริ่มกันด้วยอายแชโดว์ละกัน สีสวยจังเลย เยี่ยม ถึงเวลาหยิบแปรงขึ้นมาแล้วก็สร้างสรรค์กันแล้วล่ะ ฉันมั่นใจว่าฉันสร้างผลงานฉันเองออกมาได้เลย ฉันแค่ต้องการเวลานิดหน่อย
Ooh la la.
เออ ฉันไม่กวนเธอดีกว่า ฉันไปหาเอมม่าดีกว่า เป็นไงบ้าง ทุกอย่างโอเค ฉันตัดสินใจได้แล้วล่ะ เยี่ยมมาก ฉันดีใจมากที่เราไม่ต้องมาเสียเวลากัน ต่อไปก็คือไอติมแสนอร่อย เธอต้องชอบมันแน่ๆ เออทำไมมันเย็นจังเลย อะไรอยู่ข้างใน น้ำแข็งงั้นเหรอ ว้าว มันคือไอศครีม ฉันชอบมันที่สุดเลย ดีจัง ฉันได้เยอะมากเลย ฉันพร้อมจะกินให้หมดแล้ว มันอร่อยเวอร์เลย ขอบคุณนะ ฉันหยุดไม่ได้แล้ว ฉันเหมือนเสพติดเลยล่ะ เออเอมม่าเธอน่าจะกินอย่างระวังหน่อยนะ แล้วใครสอนล่ะก็ไอศครีมอร่อยมากนี่ โอ้ฉันหนาวจังเลย บางทีอาจจะมีผ้าห่มให้ไหมนะ แล้วเปิดฮีเตอร์ให้กันได้ นะ หรือบางทีต้องกดปุ่มนี้ล่ะ เออจะทำอะไรนะเอมม่า จุดนี้ต้องทำทุกอย่างพังแน่เลย มิรันดามาช่วยฉันเร็วเข้า เกิดอะไรขึ้น โอ้ใช่ ไดร์เป่าผม
Ooh la la. Thank you.
งั้นฉันขอยืมหน่อยนะ เอาไปทำไม ค่อยถามทีหลังนะ ก่อนอื่นต้องช่วยเอมม่าให้อุ่นขึ้นเดี๋ยวนี้ ฉันขยับได้แล้ว เยี่ยม ขอบคุณมากนะ เว้นแต่ไอศครีมของฉันมันละลายหมดเลย โอ้ไม่นะ นี่มันล้มเหลวที่สุดเลย ใช่แล้วเอมม่า เธอคิดถึงอาหารมากเกินไปนะครั้งนี้ แล้วทำไมไม่เอาไดร์เป่าผมมาคืนฉันสักที ฉันเห็นว่าทุกคนพร้อมสำหรับรอบถัดไปแล้ว งั้นก็อย่ารอช้า ฉันกดปุ่มแล้ว มาเลย ตามใจเธอเลยมิรันดา ฉันไม่อยากเถียงกับเธออยู่แล้ว แต่ก่อนอื่นเราจะเริ่มที่ เธอต้องใส่ชุดป้องกันเสียก่อน เอานี่ไปนะ เธอต้องใช้มัน ได้สิ อย่างที่เธอบอกเลย เยี่ยมเลย งั้นก็มาเริ่มกัน อิฐพวกนี้มันหนักมากเลย ฉันแทบจะยกไม่ไหวแน่ อ้าเจ็บจังเลย นั่นมันอะไรนะ โทษที ฉันทำมันหลุดมือนะ ตอนนี้ก็หลับที่เหลือนะ เจ็บจังเลย พอสักที ฉันเห็นดาวกำลังหมุนรอบตัวแล้วเนี่ย อิฐกันเหรอ แต่ฉันต้องใช้อิฐมากมายทำไมขนาดนี้ งั้นก็เธอเอาซีเมนต์กับเครื่องมือไปด้วยนะ เธอจะต้องสร้างอะไรสักอย่างนะ เธอตัดสินใจได้เลย มันไม่มีข้อจำกัด แต่ฉันไม่เคยสร้างอะไรมาก่อนนี่ ฉันไม่รู้ต้องจัดการยังไงด้วยซ้ำ มันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย แต่ว่าอาจจะเป็นโอกาสที่จะได้แสดงจินตนาการอันล้ำเลิศของฉันก็ได้นะ มาเริ่มกันเถอะ ฉันมั่นใจมันต้องออกมาอลังการแน่นอน จะเริ่มจากตรงนี้ เยี่ยม นี่มันน่าตื่นเต้นมากเลย ฉันรู้ตัวเลยว่าตอนนี้มันต้องเป็นกำแพงที่สวยมากๆ ฉันไม่สงสัยเลยว่าเธอทำได้ งั้นฉันขอตัวกันนะ ตาฉันแล้วเหรอ เร็วจัง โอเค งั้นฉันกดปุ่มนี้ เยี่ยมเอมม่า ฉันมีอะไรที่น่าสนใจให้เธอเหมือนกัน มาใกล้ๆสิ เร็วเข้า นั่นมันอะไรนะฉันรู้สึกแปลกมากเลย มันเหมือนมีทรายเป็นตันๆในเสื้อฉันเลย ขนส่งผ่านไปได้ดีเยี่ยม บ๊ายบาย สิ่งที่ฉันต้องทำแค่ให้เครื่องมือกับเอมม่า แต่ฉันต้องทำยังไงกับพวกมันล่ะ เดี๋ยวเธอก็เข้าใจเองล่ะรับนะ อ่าเข้าใจแล้วฉันสามารถเล่นก็สร้างกองปราสาททรายได้ ขอบคุณนะ ฉันว่ามันต้องสนุกแน่ๆนานมากเลยที่ฉันไม่ได้ก่อทรายน่ะ ฉันเคยชอบมันมากเลยล่ะ ฉันเห็นว่าเธอกำลังสนุกดิ โอ้ใช่ ดูสิมันออกมาเยี่ยมขนาดไหน ว้าวเป็นปราสาทที่สวยมากเลย มันสวยงามอลังการมาก เออแล้วนั่นมันคืออะไรอะ เธอชอบตึกของฉันไหม ฉันพยายามสุดๆเลย ขอดูใกล้ๆหน่อยนะ เสร็จแล้วเรียบร้อย ดูเหมือนว่าอิฐยังไม่เข้าที่เลย ฉันจะแก้ไขมันเอง เธอทำอะไรลงไปนะ ตอนนี้มันกำลังจะพังแล้ว โทษทีฉันก็แค่อยากช่วยนะ อ่อมขอบคุณ โทษทีนะ นี่สาวๆตื่นได้แล้ว ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
Oh no!
เราถูกขังอยู่ เกิดอะไรขึ้น ฉันไม่เข้าใจเลย แล้วนั่นใคร เราอยู่ใน challenge ไง โอเค งั้นฉันจะกดปุ่มนี้ อันนี้ละกัน สงสัยจังว่าจะเกิดอะไรขึ้น เยี่ยมเลยก็มาดูกัน โอ้เจ๋งมากเธอโชคดีเลย ฉันมีของอร่อยเต็มถังเลยล่ะ ฉันจะลองสักหน่อย โอ้นี่มันเยี่ยมสุดๆไปเลย งั้นก็รับนะ โอ้มันไหลลงมาที่ฉันแล้ว ตัวเปียกไปหมดเลยอะมองไม่เห็นอะไรด้วย หมดแล้ว รับถังไปด้วย นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้ทำไมได้ทำแบบนี้โอ้น่าสงสารจัง ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย ฉันเอามันออกเดี๋ยวนี้อ๋อนี่มันคืออะไรกลิ่นน่ากินจังเลย โอ้มันคืออะไรเนี่ย ตอนนี้ก็เธอ ฉันว่าฉันจะกดปุ่มนี้ ทั้งหมดเลยพร้อมกัน อะไรเนี่ย เอิมโอเค งั้นก็จะเป็น โอ้ว้าวน้ำหวานหลายสี ที่ฉันมี ฉันจะเอามันมาเดี๋ยวนี้เลย และตอนนี้ ฉันก็จะเทลงไปให้เธอให้หมดเลย เอาละนะ โอ้สายรุ้งกำลังเทลงมาที่ฉัน โอ้เหมือนจะอร่อย แต่มันสยองมากกว่า ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย โอ้อร่อยจังเลย แล้วเอมม่าเป็นไงบ้าง ดื่มดื่มดื่มเธอกดเองนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ให้ตายเถอะ ฉันเกือบจะสะอาดแล้ว ฉันกดปุ่มไหนดีนะงั้นก็สีแดง ดีมาก โอ้เธอไม่โชคดีเท่าไหร่นะ เออมันเป็นหน้าขยะแขยงมากเลย มันแรงสาบ งั้นก็รับไปนะ มันคืออะไรอ๋ออันนี้มันฝันร้ายชัดๆเลย โอ้สยองสุดๆแมลงสาบไปอยู่ในผมของฉันได้ออกไปนะ เอ๊ะแมลงสาบพวกมันอยู่ทุกที่เลยทุกแห่งทุกหนทั่วห้องของฉันเลยอะแล้วฉันจะทำยังไงดีสยองสุดๆอืมทำยังไงดีฉันจะฆ่าพวกแกเดี๋ยวนี้ให้ตาย เอาไป โอ้เธอได้รับ น้ำผึ้งและขนนกเป็นกระสอบ โอ้นี่ไง ตอนนี้ฉันได้ไปทำเป็นไก่หวานๆโอ้ดูเหมือนว่าฉันกำจัดแมลงสาบที่น่ารังเกียจนี้ได้แล้ว ส่วนฉันจะเทน้ำผึ้งลงไปแล้วก็รับนะ โอ้มีบางอย่างไหลออกมาที่ฉันอีกแล้ว ฉันสกปรกอีกแล้วอะยังไม่หมดนะ มันมีกลิ่นหอมจัง และตอนนี้ก็ขนนก เอาละนะ มีบางอย่างตกมาจากล่างบนอีกแล้ว ฉันไม่เข้าใจเลยมันคืออะไรเนี่ยโอ้ไม่นะ ฮ่าฮ่าเหมือนไก่เลยเธอน่ะโอ้ไม่นะฉันเต็มไปด้วยขนนก แล้วฉันจะกำจัดมันยังไงดี เฮ้อเจ้าไก่ แล้วเข้ากดปุ่มสิ
Come on!
คราวนี้ฉันเลือกปุ่มไหนดีนะ บางทีอันนี้ล่ะ อืม เธอได้อะไรนะ น่าสนใจจัง โอ้เจ๋ง นี่มันสลาม ฉันมีสลามขวดใหญ่เลยล่ะ มันยืดมาก เยี่ยม ถึงเวลาเทใส่เธอแล้วล่ะ นี่มันอะไรกันล่ะ โอ้ไม่นะ นี่มันฝันร้ายชัดๆ ฉันกำลังจมอยู่ในของเหนียวหนืดนี่ โอ้มันคืออะไรเนี่ย ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย ฉันหวังว่าจะมีอะไรเจ๋งๆนะ โอ้ฉันจะกำจัดขนไงเนี่ย อะไรนะ นี่มันคืออะไรเนี่ย โอ้ช่วยด้วย ตอนนี้ฉันดูเหมือนมนุษย์เงือกเลย เอิมแค่นั้นแหละ มันหมดแล้ว โอ้เธอตลกจังเลย โอ้ไม่นะ อย่าทำแบบนั้นนะ
Okay.
เอาเลยกดปุ่มแล้ว อืม เอาอันนี้แหละสีน้ำเงิน โอ้แล้วเธอได้อะไรล่ะ โอ้เยี่ยม ฉันมีทรายสีน้ำเงินระยิบระยับ สวยจังเลย รับนะ โอ้ โอ้อะไรกันเนี่ย นี่มันทรายเหรอ โซ่สวยจังเลยทรายสีน้ำเงินเป็นประกายสวยจัง ดูเหมือนว่าจะหมดแล้วล่ะ เธอเป็นยังไงบ้าง ฉันเล่นกับมันได้ด้วย สนุกจังเลย ดูสิ เจ๋ง ทั้งตัวฉันมีแต่สลามอะอะไรนะเจ๋งสุดๆเลย ทุกอย่างที่นี่มีแต่เจ๋งๆ เอมม่ากดเลย งั้นก็ฉันหวังว่าฉันได้ของเจ๋งๆนะ อันนี้ ใช่ มาดูกันดีกว่า และฉันมี candy pop ห่อใหญ่ให้เธอ ฉันจะใช้ทั้งหมดให้เธอเดี๋ยวนี้เลย ขอให้มันอร่อยแล้วก็ ขอให้มันเป็นของหวาน อ๋อ มันคืออะไรเนี่ย โอ้เย่พูดเต็มปากของฉันเลย ฟินสุดๆเลย โอ้ฉันก็อยากกินมั่ง ขอบ้างสิ โอ้ขอมั่ง นี่เธอกำลังทำอะไรนะ โอ้เธอกัดฉันทำไมเนี่ย หมดถุงแล้วล่ะ กินให้สนุกนะ
Let's go!
มาเริ่มกันเถอะ กดปุ่มแล้วเข้า โอ้ปุ่มเต็มไปหมดเลย ปุ่มไหนดีนะ งั้นก็ปุ่มนี้ เข้าใจแล้ว และกำลังรอผลอยู่ โอ้ใช่ เธอได้กินอาหารที่ไม่อร่อยนัก แต่ก็ไม่เป็นไร อืม ดีนะที่ฉันไม่ได้เป็นคนกินมันน่ะ เออ และกลิ่นก็แย่สุดๆเลย รับนะ อ๋อ มันน่าขยะแขยงมากเลย ไม่นะ นี่มันอาหารแมว เออ แค่นั้นแหละ หมดถุงแล้ว ตอนนี้เธอก็เหมือนลูกแมวเลย โอ้อะไรกันน่ะ น่าสยองสุดๆ นี่มันกลิ่นแย่มากเลย เหม็นมากๆ แต่มันตลก แล้วเรามีอะไรกันที่นี่ กดปุ่มเลย อ๋อ ก็ได้ แล้วก็ปุ่มนี้แล้วกัน โอเค งั้นเรามาดูกัน ใช่ เธอไม่โชคดีเท่าไหร่นะ และเธอก็มีไข่เต็มถ้วยเลย ไข่ดิบมันนะ รับมันไป อ๋อ มันคืออะไรอะ โอ้ไม่นะ น่าขยะแขยงสุดๆเลย ไม่นะ ไข่ดิบงั้นเหรอ ฉันไม่อยากได้ มันไม่อยากได้ เธอชอบไหมล่ะคนสวย โอ้ยยากนี่มันน่าขยะแขยงสุดๆเลย เอ๊ะมีแต่ไข่เต็มไปหมดเลย แถมยังเหนียวมากด้วย เพื่ออะไรกันเนี่ย โอ้ยเอมม่าเธอนี่ตลกมากเลย เธอเต็มไปด้วยไข่ อ๋อเหรอ งั้นก็เอานี่ไป อ๋อ นี่ฉันดันเผลอไปโดนปุ่มหรือเปล่าเนี่ย ใช่ ฉันเข้าใจแล้ว โอเค งั้นครั้งนี้จะออกมาเป็นอะไรนะ โอ้เยี่ยมเลย กระป๋องโค้กแล้วก็แป้งหนึ่งถัง เป็นคู่ที่ยอดเยี่ยมเลย งั้นก็มาสนุกกันเถอะ
All right, all right.
โคคาโคล่ากระป๋องใหญ่ถูกเทลงไปแล้ว โอ้มนี่มันคืออะไรกันเนี่ย อย่างน้อยฉันก็ได้ล้างหน้านะ แต่ก็เหนียวจังเลย โคคาโคล่าหมดลงแล้ว และตอนนี้ก็ ฉันบอกว่ามันหมดแล้วนะ ตอนนี้สำหรับของหวาน แป้ง ฮะ โอ้อีกแล้วเหรอ มีบางอย่างตกลงมาใส่ฉันอีกแล้ว ทำไงดี แค่นี้แหละหมดแล้ว ตอนนี้ฉันทำความสะอาดสักหน่อย อย่างน้อยฉันก็ลืมตาได้อาเจ้าโอ้ไม่นะ ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย เธอเป็นไงบ้าง กดเลยสิ ไม่ ฉันอยากได้ปุ่มนี้ อมโอเค มาดูกัน โอ้ เธอโชคดีจังเลย นี่คือกระป๋องวิปครีม ฉันอยากกินเองเลยนะเนี่ย เอาล่ะ ฉันหวังไม่ใช่ของอะไรนะใครขยงนะ โอ้มันดีมากเลย มันคือครีมนุ่มๆ เยี่ยม อะไรอะหมดแล้วเหรอ โอ้โห สุดยอดเลย มันอร่อยจังเลย ในที่สุดฉันก็ได้ของอร่อยบ้างเหมือนกัน มันดีมากเลย แต่ฉันจะทิ้งเธอโดยไม่มีสายรุ้งไม่ได้ กระปุกแสนอร่อย ฉันจะเปิดมัน สวยงามมาก เอาละนะ อร่อยจังเลย แล้วอะไรหล่นลงมาอีกล่ะเนี่ย โอ้มันคือสายรุ้ง และรสชาติก็ยิ่งดีขึ้นด้วย เหมือนจะหมดแล้วล่ะ โอเค ว้าว ฉันก็อยากได้เหมือนกัน โอ้อะไรนะ โอ้ช่างเถอะ
Let's go!
เอาเลยกดปุ่มสิ
Okay.
งั้นก็ฉันเลือกอันนี้ล่ะ
What?
ตามที่ต้องการ ครั้งนี้ได้อะไรนะ โอ้ จานเด็ดเลย งั้นฉันจะเอาบะหมี่เผ็ดห่อใหญ่ๆออกมา อะไรนะ บะหมี่เหรอ โอ้ มันอร่อยจังเลย อร่อยจัง ฉันดีใจที่เธอชอบนะ ฉันอยากได้มากกว่านี้ โอ้ไม่นะ โอ้ยมันเผ็ดจังเลย โอ้ น่ากลัว ทำไมไฟออกมาด้วย ฉันต้องช่วยเธอเดี๋ยวนี้ นี่ไงน้ำ โอ้เยี่ยมมาก ขอบคุณนะ ใช่ดีขึ้นเยอะเลย เป็นไง มันช่วยไหม
Let's go!
เอาล่ะ กดปุ่มเลย ฉันจะกดอันนี้ สีแดง
Oh.
โอเค มันเหมือน เออ นี่ต้องวุ่นวายแน่ๆ ฉันไม่ดีใจเท่าไหร่นะที่เธอได้มัน มันคือหนู ตัวน้อยๆส่งเสียงจิ๊ดๆ สยองสุดๆเลย รับนะ เอามันคืออะไรอ่ะ อ้าวน่ารังเกียจสุดๆเลย หนูเต็มไปหมดเลย เราต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ ฉันรู้สึกเห็นใจเธอนะเพื่อน เธอก็ต้องกดแล้ว โอเค ฉันต้องโฟกัสแล้วก็อันนี้แหละ ล้อหมุนแล้ว โอ้น่าขยะแขยงยิ่งกว่า ฉันมีชามที่เต็มไปด้วยไส้เดือน งั้นฉันจะเทมันลงไป เอาไปเลย อ้าน่ากลัวสุดๆเลย พวกมันอยู่บนใบหน้าของฉัน อยู่บนผมอยู่ทุกที่เลย โอ้ฉันไม่อยากดูมันเลย น่าขยะแขยงเราต้องออกไปเดี๋ยวนี้ แล้วในนี้เป็นไงบ้าง น่าสนุกจัง อย่ากัดฉันนะ โอ้ฉันคิดว่าฉันเพิ่งกดปุ่มไปล่ะ ใช่แล้ว ดูเหมือนว่าสิ่งที่รอเธออยู่ก็คือ
Okay.
กุญแจ เธอคือผู้ชนะล่ะ มันอยู่นี่ไง เอาไปเลย เอมม่ารับนะ อะไรนะกุญแจเหรอ ฉันได้ออกไปแล้วจากที่นี่ เยี่ยมเลย ตอนนี้ฉันจะเปิดประตูแล้วก็ อิสระ เย้ ฉันได้ออกไปแล้ว นี่ แล้วฉันล่ะ
What?
พวกเธอ ตอนนี้พวกเธออยู่ในห้อง challenge แล้วล่ะ เข้าใจไหม มาเปิดตู้เซฟวิเศษกันเถอะ เจนเป็นคนแรก มีอะไรซ่อนอยู่ในตู้เซฟนะ โอ้มันคือบะหมี่ของพริงเกิลฉันคิดว่าต้องอร่อยมากเลยล่ะ มาลองกัน ฉันใช้ตะเกียบเก่งมากเลยนะ ไหนลองเช็คดูสิ อืม น้ำลายไหลแล้วนะเนี่ย โอ้อร่อยมากๆ ฉันพูดถูก มันดีมากเลย ฉันไม่เคยกินบะหมี่ที่อร่อยขนาดนี้มาก่อนเลยอะ เจน เธอกินเร็วมากเลย อาทิตย์นี้ไม่ได้กินข้าวเหรอ หมดแล้วล่ะ เป็นบะหมี่ที่อร่อยมากเลย
Okay.
งั้นก็แล้วอะไรรอฉันอยู่นะ โอ้ไม่นะ มันคือซอสพริกตาบาสโกนะ ขวดใหญ่มากด้วยนรกแล้ว
Oh no!
ใช่ใช่ลีโอเรารู้ว่าตาบาสโกเผ็ดมาก แต่ยังไงก็ต้องลองนะ โอ้ยังไงก็ปฏิเสธไม่ได้สินะ ฉันจะลองสักหยดหนึ่ง สาวๆนั่นเสียงอะไรนะ กาน้ำร้อนเหรอ ลีโอกำลังเดือดนั่นเอง ฉันอยากรู้มีอะไรอยู่ข้างในอะ
Nice.
โอ้ มาดูกัน โอ้ว้าว นั่นคือลูกแก้ววิเศษเหรอ มีหิมะด้วย โอ้ ไหนลองสิ มือฉันกำลังแข็งอะมันคือลูกแก้ววิเศษจริงๆงั้นเหรอ มันแช่แข็งทุกอย่างเลยอะ แล้วทำไมฉันต้องการมันด้วยอะ เจน ลูกแก้วเป็นของเธอแล้ว เล่นเลย ว้าว เป็นลูกแก้วที่เจ๋งมากเลย โอ้หลุดมือ โอ้ไม่นะ มันกำลังแช่แข็งทุกอย่าง ลีโอ เธอรู้สึกดีขึ้นไหม แต่สาวๆเพิ่งถูกแช่แข็งล่ะ นายช่วยเผาได้ไหมล่ะ ฉันคิดว่าฉันรู้แล้วว่าเธอทำอะไรได้นะ ลมหายใจที่ร้อนแรงจากลาบาสโกไงล่ะ เลโอช่วยสาวๆเร็วเข้า พวกเธอจะเป็นหนี้ฉันตลอดชีวิตเลยนะ มันเผ็ดมากเลยฉันกำลังลุกเป็นไฟอยู่ข้างใน สาวๆพวกเธอกลับมาแล้ว ทำยังไงดีช่วยด้วย ลีโอช่วยพวกเธอไว้นะ ขอบคุณเขาหน่อยสิ แต่เขากำลังลุกเป็นไฟนะอ๋อมีน้ำออกมาจากเสื้อฉันด้วย สาวๆช่วยลีโอเร็วเข้า
Oh no!
อ๋อฉันมีน้ำอยู่นี่ นึกออกแล้ว เอาไปเลยลีโอ เย่ลีโอรอดแล้วล่ะ ทำได้ดีมาก พวกเธอ เอาล่ะใครอยากลองเสี่ยงโชคก่อนนะ ลีโองั้นเหรอไปเลย ก็ถ้ามันเป็นของอร่อยนะ โอ้ไม่นะมันคือหัวหอมอ่ะฉันไม่อยากได้หัวหอมอ่ะ
No.
ปากเหม็นแน่ๆไม่มีคนอยากคุยกับฉันแน่นอน
Really?
ลีโอฉันคิดว่าเพื่อนแท้จริงๆต้องอยู่ข้างเธอนะ แต่ว่าต้องสวมหน้ากากกันพิษนะ ลีโอเธอร้องไห้งั้นเหรอ โอ้สาวๆซึ้งใจอะไรขนาดนั้นเนี่ย ใครจะไปคิดว่าหัวหอมทำให้ลีโอผู้เข้มแข็งของเราต้องเสียน้ำตากันล่ะกินหมดแล้วเหรอ ฉันเกลียดมันจริงๆเลยอะแถมกินปากด้วยเธอชอบไหม
Uh-huh.
โอ้ฉันมีวิธีแก้ไขล่ะสกอตเทปไงฉันจะปิดปากเธอเดี๋ยวนี้เลยรับประกันอากาศบริสุทธิ์แน่นอน เจนไม่เลวเลยงั้นเธอเปิดตู้เซฟเลยไหม ฉันนี่ช็อกเลยฉันเคยเห็นเค้กแบบนี้ในวันเกิดเท่านั้นนะงั้นต้องรีบกินกันแล้วมีดของฉันอยู่ที่ไหนนะ อยู่ไหนล่ะ แบบนี้แหละตอนนี้ก็มาตัดเป็นชิ้นๆกันเลยแล้วก็จะได้ลองกันโอ้แม่เจ้ารสชาติมันดีมากเลยอะ อะไรล่ะ พวกเธอไม่ต้องขอนะเพราะว่าฉันอะไม่แบ่งหรอก โอ้ดีจังเลย เอมม่าเธอเปิดตู้เซฟเลยไหมล่ะ โอ้นั่นเป็นความคิดที่ดีมากเลยฉันจะได้อะไรนะ อาจจะเป็นช็อกโกแลตร้านอัน อะไรกันเนี่ยดูเหมือนทองคำเลย แล้วมันคืออะไรล่ะ น่าสนใจจังฉันไม่เคยเห็นสิ่งนี้เลยนะเนี่ย ผงสีทองเหรอดูสวยมากเลยแต่เอาไว้ทำอะไรล่ะ ลองปล่อยดูสิโอ้ว้าวสวยจังเลยโอ้จู่ๆฉันก็อยากนอนนะ โอ้ไม่นะมันคือผงทำให้นอนนะ เอมม่าตื่นสิเธอไม่ได้ยินนะ เธอหลับลึกเกินไปแล้วเลโออย่าสูดมันนะไม่งั้นเธอจะหลับเหมือนเอมม่าแน่นอน พยายามปลุกเธอได้อะไรสักอย่างสิ ฉันพยายามแล้วแต่เธอหลับสนิทเกินไปอะนึกอะไรออกไหมอะงั้นก็เอาเทปออกก่อนละกันนะ ฉันจะสูดลมหายใจเหม็นๆของฉันเข้าไปเอมม่าตื่นสิ ใช่ลีโอเก่งมากเลยเธอตื่นแล้วล่ะใครจะคิดว่ากลิ่นปากจะช่วยได้อะ พวกเธอมองเจนกันทำไมนะ ทำอะไรกันนั่นเหรองั้นจะแกล้งกันงั้นใช่ไหมล่ะ ไม่ได้แกล้งนะแค่ใจของขวัญน่ารักน่ารักนะฉันต้องชอบแน่ๆฉันว่า palette นี้ต้องเข้ากับเธอแน่นอน ว้าวขอบคุณนะทุกคนมันสวยมากเลย ได้เวลาทำ makeup แล้วดูสิโอ้อยู่ๆฉันก็เบื่อแล้วล่ะ พวกเธอทำสำเร็จไหมโอ้เค้กเป็นของพวกเธอแล้วเหรอ ฉันจะเป็นคนแรกมีอะไรอยู่ข้างในนะ ฉันอยากได้ยูนิคอร์นนะ มันดูไม่เหมือนยูนิคอร์นเลย แต่มันคืออะไรอะถ้วยหรือหม้ออะไรสักอย่างอะ งั้นก็ลีโอเปิดเซฟดีกว่านะ ไม่มีปัญหาเลยฉันรู้สึกต้องมีอะไรจริงๆแน่นอน ว้าวมันคือ Kinder Surprise อันใหญ่มากเลยดูสิ ฉันไม่แบ่งใครแน่นอนเดี๋ยวฉันจะไม่อิ่มนะ แม่เจ้ามันคือช็อกโกแลตเข้มข้นและอร่อยมากๆเลย ช็อกโกแลตเข้มข้นแล้วก็อร่อยสุดๆเลย ว้าวในนี้มีของขวัญด้วยแฮะ เย้นับวันยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะเนี่ย เป็นหมีที่น่ารักมากแต่ทำไมฉันต้องการมันด้วยล่ะเจนอยากได้ไหม ดูเหมือนว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับหมีในหม้อของเจนแล้วล่ะ มีบางอย่างเดือดปุดๆด้วยแล้วก็มีควันออกมาเลย ไฟไหม้งั้นเหรอ เจนรีบเช็คเร็วเข้า จู่ๆเกิดอะไรขึ้นนะ พวกเธอเห็นนี่ไหมเป็นเยลลี่หมีตัวใหญ่นะ ก่อนหน้านี้เป็นตุ๊กตามาก่อนแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว
Mm.
งั้นมาลองกันดีกว่า ใช่แล้วมันคือหมีหวานๆกินได้จริงๆด้วย เพราะงั้นเนื่องจากลีโอให้ฉันแล้วหมายความว่าฉันมีสิทธิ์กินหมีตัวนี้คนเดียวเท่านั้นแหละและก็จะไม่แบ่งใครด้วยโอ้ฉันคิดว่าลีโอต้องเสียใจกับของขวัญเขาแน่
Mm.
Let's go!
ๆงั้นก็ถึงตาฉันแล้ว มีอะไรรอฉันอยู่นะ โอ้ไม่นะมันคือชีสเหม็นนะ ใครเขากินแบบนี้กันเนี่ยฉันไม่อยากกินนะพวกเธอฉันแพ้ชีสนะ อ๋อแต่ว่า โอ้เอมม่าเธอรู้วิธีกินชีสให้อร่อยแล้วใช่ไหมล่ะ เราจะได้เยลลี่ชีสสักชิ้นไหมนะ
What? Hey!
โว้ดีขึ้นไปอีกนั่นเนี่ยมันคือช็อกโกแลตละเป็นเค้กด้วย โอ้ใช่เลยเร็วเข้าเอมม่าก่อนที่คนอื่นจะแย่งไปกินนะ โอ้อร่อยจังเลยอ่ะดีกว่าชีสเหม็นๆแน่นอนอร่อยจนต้องเลียนิ้วเลยนะเนี่ยมันอร่อยสุดๆเลยเจ๋งไปเลยทุกคนฟินกันทั่วหน้างั้นก็ไปต่อเลย งั้นฉันขอเป็นคนแรกได้ไหมเย่ของอร่อยรอฉันอยู่แน่ๆเลย อืมมันคืออะไรนะ โอ้ไม่นะขอซ้ำกำซะชัดๆมะนาวเปรี้ยวปี๊ดเลย ทำไมมันใหญ่จังล่ะ เอมม่ามะนาวมันดีต่อสุขภาพนะเธอรู้หรือไม่ว่ามีวิตามินซีที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายมากๆเลยนะในนั้นน่ะ น่าขยะแขยงจังเลยแล้วก็เปรี้ยวมากด้วย ฉันหน่อยได้วิตามินซีเยอะแล้วนะไม่ต้องกินมะนาวอีกแล้ว
Okay.
ฉันเป็นคนต่อไป โอ้มันคือมิลค์เชคกันหรือเปล่างั้นเหรอ
Awesome!
อืมดูน่ากินมากๆเลยต้องรีบลองแล้ว สาวๆขอโทษนะแต่ว่าค็อกเทลมันน้อยเกินไปนะฉันกินคนเดียวก็หมดแล้วอะ ลีโอแค่บอกว่าเธอไม่อยากแบ่งก็จบแล้วล่ะเจนเจนจ๋าเธอได้ยินไหม ใช่เปิดตู้เซฟเลยใช่ฉันพร้อมแล้ว มีอะไรอยู่ข้างในนะโอ้นาฬิกาเหรอฉันรู้เวลาอยู่แล้วนะทำไมฉันต้องการมันด้วยล่ะ หรือบางทีเขามันแบบนี้ ฉันไม่เข้าใจอะไรเลยอะ
Mm.
โอ้มีปุ่มอยู่ตรงนี้ด้วย ไหนลองคลิกสิ มันเกิดอะไรขึ้นล่ะ เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอโอ้ไม่นะ พวกเขาแข็งแล้วล่ะ เจนเธอควบคุมเวลาได้อะ เธอคือเจนผู้ทรงอำนาจพวกเขาถูกแช่แข็งหมดแล้วนั่นก็หมายความว่าไม่มีใครห้ามให้เธอไม่ดื่มดอกค็อกเทลของลีโอแล้วล่ะและเขาก็ไม่รู้ตัวด้วยล่ะ
Mm.
ค็อกเทลอร่อยมากจริงๆด้วย แต่จะทำยังไงกับพวกเขาดีนะ โอ้มะนาว เอมม่าทำไมเธอไม่กินมะนาวให้หมดล่ะรีบกินเร็วเข้า เร็วเข้าเธอไม่ต้องใช้มือแล้วด้วยงั้นก็มัดกันไว้เลยเพื่อไม่ให้เกะกะนะฮ่าฮ่า โอ้เจนพวกเขาคือเพื่อนของเธอนะ ต้องแกล้งขนาดนั้นเลยเหรอ เธอทำอะไรอีกนะ โอ้ เมคอัพของลีโอ <laughs> อันนี้สิตลกมากเลย งั้นเรามาเริ่มเวลากันเลยดีไหม ใช่ ตอนนี้เวลาเดินได้ ฮะ เกิดอะไรขึ้นกับพวกเธอเหรอ ฉันจำอะไรไม่ได้เลย ฉันไม่รู้นะ เจน ฉันไม่เห็นอะไรทั้งนั้น ตอนนี้พวกเธอกำลังตกใจกับลุคใหม่ของตัวเองสินะ ลีโอเห็นหน้าตัวเองไหม มันตลกมากเลยล่ะ ฉันกับเจนหัวเราะจนท้องแข็งแน่